บอยรถบ้านสวัสดีครับ วันนี้พี่มอดมีรถมาแนะนำสักหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังหารถอยากได้รถเก๋งไปใช้งานราคาไม่เกิน สองแสน วันนี้เลย กับเจ้าคันนี้ที่เป็นรถบ้านเพิ่งรับเทิร์นกันเข้ามา ก็เอามาแนะนำกับลูกค้าของบอยรถบ้านกันก่อนกับเจ้า Mazda สอง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว Sport Spirit เป็นรถแบบ ห้า ประตู สีขาวปี สองพันสิบ รับรองเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำเพราะว่ารถเจ้าของใช้คนเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูในรถกันก่อนว่าตัวรถเจ้าคันนี้มีอะไรเด่นๆกันบ้างเนาะรถปี สองพันสิบ เด่นจุดแรกก็คือตัวยางปีใหม่ๆ ลูกค้ายางใหม่ ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนแล้ว สอง ไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเนาะของ Mazda คราวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ ในส่วนของตัวรถด้านในนะครับคันนี้บอกก่อนเป็นเบาะหนังมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ราคาไม่ถึง สองแสน ภายในสวยๆแบบนี้ พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็มีช่องเสียบนะ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วย นี่พวงมาลัย multi แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ใช้งานอยู่เพียง แปดหมื่น โล มาพร้อมกับกุญแจรีโมทแบบนี้ นี่พร้อมสับกันจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวอื่น กระจก เปลี่ยนแผ่นฟิล์มใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าถ้าคุณซื้อคันนี้เอาออกไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรละ ไปผ่อนหรือจะซื้อเงินสดก็โคตรคุ้ม ด้านหลัง เบาะก็ไม่มีฉีกขาดเรียกได้ว่าลูกค้าเจ้าของเดิมนี่รักษากันดีมากๆ ติด แผ่นสครับเพจด้านข้างเรียกว่ากันรอยมาให้อีก แล้วก็คันนี้นะอย่างที่แจ้งว่าเป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตู ด้านหลังเป็นสวิตช์เปิดแบบนี้ นี่ Mazda สอง ตัวเบาะของเขาเนี่ยแถวที่สองเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถพับเบาะแถวที่สองไปได้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่มีมา คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ สองจุด คุ้มๆ รถเล็กๆ ราคาโคตรคุ้มกับบอรถบ้านตั้งขายอยู่เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าคุณซื้อเงินสดเรามีส่วนลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบมาจับจองเลยกับเจ้า Mazda สอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว Sport Spirit ปี สองพันสิบ โอเค เดี๋ยววันนี้แนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเจอกันใหม่ มีรถอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวมาแนะนำให้ชมกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย